น้องฝ้ายแต่งตัวไมโลนั่นนั่นเพิ่งให้กินนม กล่องแม่วัวไป เดี๋ยวไปเติมให้ไมโลสักหน่อย เดี๋ยวพี่ออนเติมเนี่ยไมโลแฟ่ละอยู่ในยุคโควิด ห้ามเข้าใกล้เกิน1 เมตรไมโลแฟ่พี่ออนละแล้วก็คุย เดี๋ยวพี่ออนจะเติมนมให้ไมโลอีกหน่อย ไมโลร้องแอะแอะล่ะ <laughs> แหละ ไมโล <laughs> ไมโลร้องเออ พี่ออนเรียกไมโลไมโลร้องเออ <laughs> น้องฝ้ายน้องฝ้ายหาวเอ้ยหาว ไมโลร้องเอออ่ะ เติมนมให้ไมโลหน่อยหนึ่งไมโล เติมกินไปแล้วเติมให้หน่อย ไมโลกินไปแล้วพี่ออนเติมนมให้หน่อยกินดิ ไมโลกิน วันก่อนไมโลไม่ได้มาบ้านพี่ออน ไม่ได้มาวันหนึ่งคิดถึง <laughs> เป็นห่วง นึกว่าตัวอะไรมันจะคาบไปแล้ว แต่ถ้าไมโลเป็นอะไรไป ก่อนที่พี่ออนจะจากไป ไมโลก็ไม่ลำบากอย่างน้อยมีพี่ออนอยู่ไมโลก็มีพี่ออนคอยดูแล ให้อาหารให้นมแม้พี่ออนจะ ไม่มีงานทำ แต่พี่ออนก็ แบ่ง เงินมาเลี้ยงไมโล เดือนละ 40-50 ไป เพราะมันจะอยู่ไม่นาน 3-4 ปี เดี๋ยวมันก็จากไปหญ้าฟางแถวนี้รกๆเดี๋ยวตัวอะไรมันก็เอาไปกิน ไมโลต้องมาเที่ยวอยู่แล้วเป็นแมวหลังหมู่บ้านไมโลต้องมาเที่ยว เดินผ่านพี่ออนมาก็แวะมาพี่ออนก็ให้กินนมกินอาหาร ไมโลอยู่ไม่กี่ปีไมโลก็จากไป ไมโลกับน้องฝ้ายมีพี่ออนคอยห่วง แต่พี่ออน พอแล้ว